ปิดหนี้ เจ็ดแสน ได้ใน ห้า เดือนด้วยอาชีพนายหน้า TikTok ครับ อันนี้นะครับโค้ชบีไปเจอคนคนหนึ่งครับเขาติดตะกร้าขายหนังสือโค้ชบีครับแล้วเขาก็เล่าให้ฟังครับว่าเขาสามารถปิดหนี้ เจ็ดแสน ได้ภายในระยะเวลา ห้า เดือน คนคนนั้นก็คือคุณมินนะครับช่องของเขาคือไอ้เจ้ามินนะครับคุณมินนั้นเนี่ยออกมาเล่าให้ฟังครับว่าเขาสามารถปิดหนี้ทั้งหมด เจ็ดแสน ภายในระยะเวลา ห้า เดือน ด้วยการทำนายหน้า TikTok นะครับและนอกจากนี้นะครับยังรวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่อนรถนะครับค่าจิปาถะต่างๆที่ต้องจ่ายรายเดือนนะครับเขาสามารถเอารายได้จาก TikTok นะครับมาใช้จ่ายได้ตรงนั้นทั้งหมดเลยครับนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างความสำเร็จที่โค้ชบีชื่นชมมากๆเลยนะครับเห็นไหมล่ะครับว่าถ้าคุณโฟกัสการทำนายหน้า TikTok อย่างจริงจังนะครับหนี้สินที่คุณมีอยู่คุณปิดได้แน่นอนและนอกจากปิดได้แล้วนะครับคุณยังสามารถตั้งตัวได้เปลี่ยนชีวิตคุณได้แน่นอนนะครับหลายคนนะครับไม่เชื่อนะครับคุณลองไป search ดูใน TikTok มีเต็มไปหมดเลยครับการได้รายได้จากนายหน้า TikTok เดือนหนึ่งแสนบวกบวกเป็นเรื่องปกติไปแล้วในยุคปัจจุบันครับเพราะฉะนั้นนะครับยังไม่สายครับที่คุณจะเริ่มเข้ามาศึกษาอย่างจริงจังตอนนี้นะครับถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณไอ้เจ้ามินทำยังไงตามไปติดตามช่องของเขาได้เลยนะครับโค้ชบีทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมคุณมินไม่ได้เรียนกับโค้ชบีนะครับโค้ชบีเพียงแต่ไปเจอคลิปแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับว่าการเป็นนายหน้า TikTok มันปิดหนี้ได้จริงๆแต่ถ้าเกิดใครอยากศึกษา TikTok แบบจริงจังแบบเชิงลึกเลยนะครับโค้ชบีมีคอร์สสอน TikTok แบบนั้นตรงๆกับคุณเลยนะครับคอร์ส TikTok ของโค้ชบีมีสองแบบนะครับแบบแรกนะครับคือแบบคอร์สออนไลน์นะครับเป็นคอร์สพร้อมเรียนทันทีนะครับสมัครปุ๊บนะครับแอดมินจะดึงคุณเข้ากลุ่มเข้าไปเรียนได้เลยทันทีนะครับเป็นคอร์สตลอดชีพไม่มีหมดอายุเรียนตอนไหนก็ได้ตามที่คุณสะดวกเลยนะครับไม่ต้องรอวันเวลาอะไรทั้งสิ้นเนื้อหาในคอร์สนะครับจะสอนครอบคลุม TikTok ทุกๆอย่างแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับสอนตั้งแต่คุณสมัคร TikTok นะครับสมัคร seller นะครับการเชื่อมบัญชีระหว่าง TikTok กับ TikTok Seller นะครับการติดตะกร้าหน้าช่องนะครับการดึงสินค้าจากร้านอื่นเข้ามาขายในร้านตัวเองนะครับการติดตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปนะครับการติดตะกร้าสีเหลืองในไลฟ์สดนะครับการทำคลิปแบบยังไงโดยที่คุณไม่ต้องออกหน้ากล้องนะครับคนที่ไม่มีสินค้ามาก่อนไม่รู้จะขายอะไรดีก็มีสอนวิธีหาสินค้าเลือกสินค้าในคอร์สด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงวิธีการคิดคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ยังไงให้หยุดนิ้วคนดูคอนเทนต์ตันคิดคอนเทนต์ไม่ออกควรจะมีไอเดียในการหาคอนเทนต์อย่างไรพวกนี้มีสอนหมดเลยนะครับในคอร์สและยังรวมไปถึงวิธีการตัดต่อคลิปนะครับสอนตัดต่อคลิปในคอร์สนี้ด้วยนะครับและนะครับยังสอนวิธีการยิง ad ซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่นะครับที่หลายๆคนอยากจะศึกษาการยิง ad TikTok ในคอร์สนี้ก็มีสอนครับคอร์สนี้นะครับเหมาะทั้งแบบคนที่อยากเป็นนายหน้าและเหมาะทั้งแบบคนที่มีสินค้าเป็นของตัวเองเจ้าของแบรนด์เจ้าของ product เจ้าของผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับเพราะคอร์สนี้สอนครอบคลุมหมดทั้งสองอย่างเลยครับไม่ว่าคุณจะอยากออกหน้ากล้องหรือไม่อยากออกหน้ากล้องก็ตามอยากสร้างตัวตนหรืออยากเป็นแค่นายหน้ารีวิวก็ตามคอร์สนี้มีสอนแบบนั้นทุกอย่างกับคุณในคอร์สคอร์สเดียวเลยครับถ้าสนใจอยากเรียนคอร์สนี้นะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยครับและอีกแบบนึงนะครับคือแบบสอนสดเจอตัวโค้ชบีจับมือทำวันเดียวจบทำไปเลยถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านนะครับรอบต่อไปนะครับจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับที่กรุงเทพครับโรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอย ยี่สิบสี่ ครับสอนกันแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นเลยนะครับสอนจับมือทำกดปุ่มตามเรียกว่าถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านเลยครับถ้าใครเรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีนะครับโค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์ที่เมื่อสักครู่โค้ชบีพูดถึงนั้นเนี่ยให้กับคุณไปด้วยฟรีๆให้คุณไปเรียนส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับและในวันสอนสดวันนั้นนะครับโค้ชบีจะตั้งกล้องครับบันทึกภาพการสอนของโค้ชบีเอาไว้ครับเพื่อให้คุณสามารถกลับไปเรียนย้อนหลังทบทวนได้ตลอดชีพไม่มีหมดอายุด้วยเช่นกันครับนอกจากนี้นะครับใครเรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีนะครับสามารถเอาเคสเอาปัญหาสอบถามปรึกษากับโค้ชบีได้ตัวต่อตัวเคส by เคสในช่วงหลังเลิกเรียนของวันนั้นด้วยครับถ้าคุณอยากปรึกษาโค้ชบีอะไรมีอะไรติดขัดมานานนะครับหาที่ปรึกษาไม่ได้นะครับเข้ามาสอบถามกับโค้ชบีในวันนั้นได้เลยครับผมและยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดใครเรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีโค้ชบีจะแถมคอร์สสอนสั่งของจากจีนแบบออนไลน์ให้คุณไปด้วยฟรีๆอีกหนึ่งคอร์สครับเอาไว้สำหรับคนที่อยากหาของจากจีนนะครับเอามาขายบน TikTok นะครับคอร์สนี้เหมาะกับคุณมากๆครับเพราะคุณสามารถสั่งของจากจีนได้ด้วยตัวคุณเองคุณนั่งอยู่ที่บ้านครับคุณสั่งของปุ๊บอีกเจ็ดวันของมาส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยครับโดยที่ในคอร์สนั้นเนี่ยเป็นแบบ one stop service คุณไม่ต้องไปติดต่อใครที่ไหนอีกแล้วครับการนำเข้าการเสียภาษีทุกอย่างเคลียร์ในคอร์สจบหมดเลยครับนอกจากนี้นะคุณไม่จำเป็นต้องรู้ภาษาจีนไม่จำเป็นต้องพูดจีนเป็นไม่จำเป็นต้องอ่านจีนเป็นแม้แต่ตัวเดียวคุณก็สามารถสั่งของจากจีนได้ด้วยตัวคุณเองเลยครับทั้งหมดนี้นะครับแถมให้คุณถ้าเกิดคุณเรียนคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำ TikTok กับโค้ชบีนะครับถ้าสนใจนะครับอยากเรียนคอร์ส TikTok กับโค้ชบีอยากปิดหนี้ได้แบบคุณมิ้นนะครับแนะนำให้คุณมาโฟกัส TikTok แบบจริงจังรับประกันว่านอกจากจะปิดหนี้ได้แล้วเนี่ยคุณยังจะตั้งตัวเปลี่ยนชีวิตได้จาก TikTok แน่นอนครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์